สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นนางงามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ส่ง Super Thanks เข้ามาให้แอดมิน และทุกท่านที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ จะดูโฆษณาไม่ดูโฆษณา จะคอมเมนต์เข้ามาหรือไม่ไม่เป็นไรเลยจริงๆ แต่อยากให้คอมเมนต์เข้ามาเพราะอยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนเลยนะคะ แอดมินต้องบอกนิดนึงว่า ปีนี้เป็นปีที่การประกวด Miss Universe Thailand นั้นมินชอบคนที่ได้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายมากเลย แอดมินเข้าใจว่าปีนี้ไม่น่าจะมีใครสละสิทธิ์ หรือว่าไม่เซ็นสัญญาอะไรกับแม่ปุ้ยนะแอดมินว่า ปีนี้ top 5 เป็นอะไรที่น่ารัก เป็นอะไรที่น่ารัก แล้วก็ มันไม่มีการขิงกัน มันคือทุกคนก็ดู เป็นเพื่อนกันได้อย่างดีเลยอ่ะแอดมินก็รู้สึกว่าแอดมินชอบบรรยากาศอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัว น้องซูริเองก็น่ารักใช่ไหมโอเค ถึงจะไม่ได้คว้ามงได้รองหนึ่ง แต่น้องซูริเองก็ วางตัวเหมือนกับเป็นพี่ๆในกลุ่ม 5 คนนั้น นะคะ ตัวน้องโอปอลเองก็มีภารกิจที่จะต้องเตรียมตัวไป Miss Universe หรือแม้กระทั่งน้องมุกเองก็จะต้องไปเวทีไหนสักเวทีอะไรอย่างเงี้ย ส่วน น้อง อีก2คนดูสิแอดมินก็ลืมชื่อละก็น่ารักดีคือเหมือนกับว่าปีนี้5คนที่ได้เข้าไปเขาทำงานกันเป็นทีมแล้วเขาก็น่ารักแล้วเขาก็ดูสามัคคีกัน เพราะว่ามัน2ปีแล้วเนอะ2ปีแล้วที่เรารู้สึกว่าคนที่ได้เข้าไป top 5 ของ Miss Universe Thailand แอดมินจะรู้สึกเสมอว่า เหมือนเขาไม่ได้เป็นทีมเดียวกันมันมาตั้งแต่ปีแอนนาเสือแล้ว คือปีอแมนด้าก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ top 5 ที่ได้เข้าไปแอดมินรู้สึกว่าเขาสามัคคีกันเขารักกันปีอแมนด้าเนาะซึ่งที่ติด top 5 ก็มีอะไรอะอแมนด้าวีนาพรฟ้าและใครอีก2คนอะ ใช่ป่ะ แล้วก็พอมาปีแอนชิลี <coughs> ปีแอนชิลีรู้สึกว่า เหมือนกับบางคนจะหายไปปีแอนชิลีไปมาเหลือที่โดดเด่นอยู่คนเดียวก็คือน้องแอนชิลีนอกนั้นดูเหมือนว่า จะหายกันไปเพราะว่าทาริน่าได้รองหนึ่งแตงกวาก็หายตอนหลังหายเนาะ มดอะไรก็หายกันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะปีแอนชิลีรู้สึกแอนชิลีเด่นอยู่คนเดียว อาจจะเป็นเพราะโควิดด้วยมั้งปีนั้นใช่ไหม แล้วพอมาปี แอนนาเสือ แอนนาเสือเป็นปีที่ แอดมินรู้สึกว่ามันมีดราม่าเกิดขึ้นเยอะหลังการประกวดแล้วก็ มันก็ดูไม่ค่อยสามัคคีกันอาจจะเป็นเพราะว่าการตัดสินอะไรที่เราเองก็ดูแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์หลายอย่างด้วยที่เห็นนะ แล้วก็มาขิงกันแรงๆสุดก็ปีแอนโทเนียวีนาแล้วก็แจสซี่ซึ่งแจสซี่กับวีนาก็ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อใช่ไหม แล้วก็เลื่อนๆขึ้นมาเลื่อนๆขึ้นมาแต่พอเลื่อนๆขึ้นมาแล้วก็เมื่อจะเป็นน้องมิน และใครอีกอ่ะเลื่อนขึ้นมาก็โอเคไปร่วมทีมกันได้แต่ปีนี้เป็นปีที่แอดมินรู้สึกว่า5คนที่เข้าไปได้เนี่ยแอดมินรู้สึกว่าน่ารัก แล้วก็มีความเป็นทีมจริงๆมีความเป็นทีมจริงๆนะคะ โดยเฉพาะน้องซูริแอดมินต้องพูดตรงๆคือ แอดมินเหมือนได้ยินมาว่าจริงๆแล้วมีคนอยากให้เขาลงประกวด MUT ตั้งนานมากแล้วนานมากแล้วแล้วน้องก็ไม่ได้ทำตามนั้น เพราะว่าเข้าใจว่าน่าจะ อยากจะไปทางสายวงการบันเทิงมากกว่าแต่ว่า เราก็ต้องยอมรับว่าไอ้วงการบันเทิงอ่ะมัน สวยอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีระบบเส้นสายมีคนหนุนนำอยู่ตรงนั้นด้วย นะคะ วันนี้ล่าสุดน้องสุริถึงแม้ว่าจะได้รองหนึ่งแต่แอดมินพูดตรงๆว่า คนทั่วไปเขาก็เห็นศักยภาพกันอยู่ว่าน้องสุริมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆการพูดการจาดีแล้วก็สวยด้วย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายนักกับแวดวงละเมงละครอะไรที่น้อง สุริหวังไว้ใช่ป่ะ แต่อย่างน้อยมาพลิกฟื้นชะตาชีวิตกับแวดวงนางงาม ได้ดีเลยทีเดียวน้องสุริได้รับเชิญไปออก เป็น อีเวนต์ของแพรวทอล์กแพรวทอล์กแพรวนี่ขึ้นชื่อว่านิตยสารแพรวคือผู้หญิงยุคใหม่ และน้องสุริก็พูดหลายเรื่องที่แอดมินมีความรู้สึกว่า เขาพูดดีอ่ะเขาพูดดี อยากให้เอามาฟังกันจังเลยนะคะ แต่ว่าแอดมินคงเอามาได้แค่เสียงนะส่วน หน้าตาหรืออะไรยังไงก็ไปหาดูกันเอาเองละกันแต่ถ้าจะฟังแค่เสียงก็ตามนี้เลยก็จะอาจจะยังเป็นรูปแอดมินทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นอยู่แต่ว่าเสียงก็เป็นน้องสุริก็ฟังแต่เสียงไปแล้วกันนะคะเพราะว่ากลัวเดี๋ยวมาทางรูปเดี๋ยวมันจะผิดลิขสิทธิ์ แต่เป็นอะไรที่แอดมินรู้สึกว่าน้องเขาพูดดีมากหลายเรื่องไปฟังกันเลยจ้ะ
ในวันที่เราเหนื่อย ในวันที่เราล้าเราเห็นเพื่อนๆอีก 39 ท่านที่เขาก็มีความฝันเหมือนกัน มายืนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน และเขาก็มีแรงฮึบที่จะสู้ ผู้หญิงเหล่านี้คือ inspiration ของซูรวมถึงทีมที่เขาเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งในตัวเราที่เขามีแรงที่จะผลักดันเราทุกวันอยู่เคียงข้างเราทุกวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น สิ่งที่สุมองว่าสำคัญมากๆนะคะ นอกเหนือจาก inspiration ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเรา อย่าลืมมองข้าม inspiration เล็กๆ ที่ล้ำค่าที่เขาอยู่กับเราทุกๆวัน เพราะนั่นคือ inspiration ที่แท้จริง
อันนี้เห็นด้วยนะคะถ้าหากว่าสุริไม่ได้มาประกวดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการที่จะทำความรู้จักกับผู้หญิงท่านอื่นๆที่มาร่วมประกวดด้วยซึ่งแต่ละคนก็มีแรงบันดาลใจแตกต่างกันไปแล้วก็มอบแรงบันดาลใจให้กับเราด้วยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นความฝันที่อยากจะประกวดนางงามจนกระทั่งอายุเขาแบบว่ามันไม่ได้ละเกิน
ใช่ ใช่
limit แล้วมันก็มีการปลดแอกกันไปนะคะอันนี้สงสัยส่วนตัวแล้วทำไมไม่ประกวดตั้งแต่แรกกลัวอะไรตอนนั้น
มันไม่ได้เป็นความกลัวนะคะ อาจจะเป็นโอกาส ใช้คำว่าโอกาสดีกว่า
อ๋ออืม
เพราะว่าเราเป็นนักแสดงมาตั้งแต่อายุ 20 กว่าแล้วก็
อืมอืมอืม
ในการเป็นนักแสดงครั้งหนึ่งเนี่ย หลายๆคนอาจจะทราบว่าแบบสัญญาการเป็นนักแสดงมันก็ประมาณ 5 ปีอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าเข้าใจละอืมอืม
แล้วเราก็รักมี passion การเป็นนักแสดงเราก็เลยเลือกเส้นทางนั้น
อืม
แต่สุดท้ายแล้วในวันที่เราเห็นว่าอุ๊ยมันมีโอกาส
เนาะ
ตรงนี้ขึ้นมาใหม่ เราก็เลยแบบรวมแรงแล้วรวมพลังแล้วรวมความกล้าของเรา ทั้งที่เราก็รู้ค่ะว่ามันก็ ต้องเหนื่อย
อืมอืมอืม
แล้วก็มันก็จะต้องแบบเป็นรูปแบบการแข่งขันแล้วมันก็ไม่ได้ง่าย
อืม แล้วรู้สึกยังไงที่พอเราตัดสินใจทำความฝันของตัวเองขึ้นมาจริงๆแล้วก็ได้รางวัลเวทีแรกเลย
รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยค่ะอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม
ทางผู้ใหญ่ทางช่องวัน เพราะว่าตอนแรกเราก็ได้เข้าไปปรึกษาว่าเราก็ยังรักการเป็นนักแสดงอยู่
อืม
แต่ว่าเราขอไปทำตรงนี้ได้ไหม ท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าไปเลยลูกเต็มที่เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็มีการตกตะกอนกับความคิดตัวเอง
อืม อืม
ว่าเราพร้อมไหมเพราะว่าการเป็น
อืม
Miss Universe Thailand ถ้าเราได้เนี่ยเราต้องมีความพร้อม นักพูดแรงบันดาลใจอะค่ะโทนี่โรบินส์เขาเคยพูดว่ามนุษย์คนเราอะค่ะมี six core needs and wants ก็คือหนึ่งนะคะ
อืม
variety ความหลากหลาย
อืม
contribution มี love มี growth แล้วก็มี
อืม
significance มีหลายอย่างมาก แต่ว่ากว่าเราจะได้มาถึงจุดที่เราสามารถ contribute ได้เนี่ย เราต้องมีหลายอย่างในชีวิตมาแล้ว
อืมจริงจริง
แล้วเราก็มองสิ่งนี้แล้วเราคิดว่าเราอยู่ในจุดที่เรามีวุฒิภาวะในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เราใจเรามันพร้อมจริง
อืมอืม
ๆ เราก็เลยเลือกที่จะมาค่ะ
เนาะขอชื่นชมนะคะนอกเหนือจากประกวดเพื่อที่จะสานต่อความฝันแล้วน้องสุริอยากจะเป็นพลังขับเคลื่อนในการที่จะรณรงค์ดูแลในเรื่องของทะเลท้องทะเลช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยเป็นโปรเจกต์ชื่ออะไรคะ
ค่ะโปรเจกต์ของซูนะคะเพิ่งเริ่มได้อาจจะยังไม่นานเนอะแต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่เรามี passion มากๆ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับอนุรักษ์ทางทะเล เราเกิดแล้วก็โตที่ภูเก็ต แล้วก็ตอนที่เราได้เริ่มทำโครงการเนี่ยเราเห็นถึงความสำคัญว่าตอนนี้ทะเลมันไม่ได้อยู่ในจุดที่ healthy
อืม
มากแล้ว แล้วก็ทะเลนะคะเป็น 70% ของพื้นที่โลก 2 ใน
จริง
3 ของพื้นที่โลก เพราะถ้าเราไม่เริ่มทำอะไรณวันนี้ เราจะรอให้ปัญหามันบานปลายมันก็จะไม่ทันแล้วอะค่ะ
อืม
อย่างเช่นปะการังฟอกขาวซูได้ไปเกาะเต่ามาแล้วก็ได้เห็นว่าปะการังฟอกขาวเนี่ยตอนนี้ครอบคลุมพื้นที่ไปแบบเยอะมากๆจริงๆเยอะจนน่าตกใจค่ะแล้วก็แบบน้องเต่าที่เกาะเต่าเนี่ยทุกครั้งที่เขาน้องเต่าตัวเป็นแผลหรือว่าต้องได้รับการช่วยเหลือแล้วเขานำน้องเต่าขึ้นมาเอ็กซเรย์ค่ะเขาบอกว่าไม่มีน้องเต่าสักตัวที่ไม่มีถุงพลาสติกในช่องท้อง
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ โอ้ฟังแล้วเศร้าเนาะ
เขาเจอทุกตัวเลยค่ะใช่แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเป็นกระบอกเสียงตรงนี้
อืมอืมอืม อืมอืมดีค่ะอันนี้โครงการชื่อว่า
ซีฮักค่ะ
Sea Hug นะคะก็คือกอดท้องทะเลนั่นเองนะคะก็ต้องอาศัยคนดังนี่แหละมาเป็นพลังขับเคลื่อนในการที่จะทำสิ่งดีๆให้กับสังคมและรวมไปถึงท้องทะเลด้วยสำหรับธีมในการจัดงานในครั้งนี้คือการส่งต่อแรงบันดาลใจแล้วก็มอบโอกาสให้กับน้องๆในเรื่องทุนการศึกษาน้องสุริมองว่าเรื่องการมอบการศึกษาเป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ ซูนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสได้รับทุนตอนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะคะแล้วก็
อ๋อ เหรอคะอืม
ซูก็เป็นเกียรติมากแล้วก็ตอนนั้นก็ตั้งใจเรียนมากซูคิดว่าการที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาแล้วก็ทุนในวันนั้นทำให้ซูมีความกล้าในวันนี้การยืนอยู่บนเวทีการกล้าพูดกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าเป็นกระบอกเสียงในหลายๆหลายๆอย่างในชีวิตค่ะซูเลยคิดว่าการศึกษาเนี่ยมันเป็นฟาวเดชั่นที่สำคัญ
อืม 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 อืม
ต่อโลกใบนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกท่านเพราะว่าแพรวเนี่ยก็ได้ทำกิจกรรมนี้เป็นปีที่ 5 แล้วด้วยแล้วก็ได้ระดมเงินทุนไปช่วยน้องๆนะคะที่ไม่ได้รับโอกาสตรงนี้เพราะฉะนั้นซูถึงมองเห็นความสำคัญว่าถ้าการศึกษาเรานะคะยังไม่ขยายวงกว้างเพียงพอน้องๆก็จะขาดโอกาสไปเรื่อยๆถ้าเรามีนิดมีหน่อยเราสามารถแบ่งปันกันได้ช่วยเหลือกันได้ก็ขอให้ทำมัน
ใช่ค่ะ อืม อืม อืมนี่ไงการเป็นตัวอย่างหรือประสบการณ์จริงของผู้ที่ได้รับในเรื่องของทุนการศึกษาเนี่ยมันทำให้เห็นเลยนะว่ามันเสมือนเป็นการมอบพลังแล้วก็มอบแรงบันดาลใจให้เราได้ดำเนินชีวิตต่อไปแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับชีวิตของเราด้วยนะคะท้ายสุดค่ะให้สุริฝากไปถึงน้องๆที่กำลังวิ่งตามความฝันของตัวเองอยู่อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จแต่ว่าวันหนึ่งมันต้องถึงให้ได้อยากจะฝากเคล็ดลับอะไรไว้คะ
ใช่ สำหรับตัวซูเองนะคะถ้าการประสบความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหรือว่าการเอาใจคนอื่นสุดท้ายแล้วถ้าเราทำเต็มที่ทำตามความฝันทำมันด้วยแบบแรงจากแบบ มากที่สุดอะเราก็จะภาคภูมิใจในตัวเองเพราะฉะนั้นซูยืนอยู่ตรงนี้ณวันนี้ด้วยความภาคภูมิใจที่ไม่เสียใจสักวันหนึ่งเลยค่ะที่ซูได้ลองทำมันไป
และนี่ก็คือคุณสุริสุริสานะคะรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ที่ทำความฝันของตัวเองจนประสบความสำเร็จขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณซูมากๆเลยนะคะ และหวังว่าเดี๋ยวคราวหน้าจะได้เจอกันอีกนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ โอ้โห นี่แค่แขกรับเชิญท่านแรกนะคะ มันก็สามารถสร้างพลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจดีๆนะ ไม่ใช่เฉพาะแค่ MC เองนะคะ มั่นใจว่าหลายท่านที่กำลังฟังอยู่เนี่ย ก็ต้องรู้สึกเช่นเดียวกันนะคะ ว่าการส่งมอบโอกาสดีๆ เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในการที่เราจะมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ของเราได้นะคะ เอาล่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าความสนุกของเราวันนี้เต็มที่นะคะ อัดแน่นแล้วเราก็มาเริ่มกันที่ความบันเทิงจากมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินกลุ่มแรกนะคะ เป็นศิลปินน้องใหม่ที่มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ Boy Group Side Vocal นะคะถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Verse ค่ะ
ทุกคนขอปิดไลฟ์แล้วนะ <laughs> ขอปิดไลฟ์ก่อนนะ
แอดมินพูดตรงๆว่าถ้า ในบรรดาคนที่เขาอยากให้กลับมามีแจสซี่มีไอกันมีใครอะ วีนาก็มีคนอยากให้กลับเนาะแต่แอดมินว่า ในตัวแอดมิน อยากให้ซูริกลับมาและอยากให้เขาได้ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สสักครั้งหนึ่งจังเลยแอดมินรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ เรื่องความสวยโอเครูปร่างโอเค หน้าตาโอเค และการวางตัวแอดมินรู้สึกว่าเขาวางตัวดีจังเลยอ่ะมีความรู้สึกอ่ะรู้สึกกันป้าแบบ เขาน้องเขามีความเป็นผู้ใหญ่การพูดจาอะไรก็ดีเหมือนแบบ เขาวางตัวสมกับอายุเขาซึ่งตอนนี้เขาก็อายุ32แล้วใช่ป่ะ32เนี่ยมันก็คือผู้หญิงอ่ะ ก็คือเต็มที่แล้วเนอะของความสวยอ่ะ มันเป็นแบบถ้าเปรียบเป็นดอกไม้คือมันบานเต็มที่แล้วมันสวยเต็มที่แล้วอะอายุ32เนาะ รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่แอดมินมีความรู้สึกบางทีเขาดูเหนือกว่าโอปออีกนะ ใช่ป่ะโอปอจะดูผอมแห้งแรงน้อย แต่ซูเรียสมีรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์อะไรบางอย่างเขาเป็นนางงามที่ดีได้อะแอดมินพูดตรงๆนะ เหมือนกับว่าการวางตัวอะไรเขาก็ดีแล้วก็ การพูดการจาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้วเหมือนกันถ้าเทียบกับโอปอโอปอ20โอปอ20แต่น้องซูริ32ผู้หญิงอายุ20กับผู้หญิงอายุ32ประสบการณ์มันคนละเรื่องกันเลยนะอายุ20นี่ยังต้องเจออะไรอีกเยอะมากมายในชีวิต แต่ว่าผู้หญิงอายุ32อ่ะมันเหมือนกับ มันเจอประสบการณ์มาบางอย่างแล้วอ่ะ ดังนั้นการพูดจาอะไรคือมันมีความเป็นผู้ใหญ่อ่ะเข้าใจใช่ป่ะมันมีความเป็นผู้ใหญ่ น้อง โอปอก็มีความเป็นผู้ใหญ่เหมือนกันในวัย20เท่าที่เอมินเห็นแต่ว่า การจะพูดอะไรออกมาจากประสบการณ์ชีวิตหรืออะไรแอดมินว่าน้องซูริมันดูดีกว่า แอดมินมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นคือถ้าไม่ใช่โอปอลก็เป็นซูริมงได้ไม่ติดเลย มงได้ไม่ติดเลย แต่ว่าก็ปีนี้ก็อย่างที่บอกก็คือมาเจอโอปอลมันก็ต้องตามนั้นน่ะเนาะ มีความรู้สึกว่า เราอยากได้นางงามที่ดี ในลักษณะนี้มานานมากแล้วอะที่แบบว่า วางตัวดี ไม่ได้ไปพูดจาแขวะคนนั้นทีคนนี้ทีการพูดจาดีแล้วก็พูดอะไรแล้วเข้าใจง่าย พูดอะไรแล้วเข้าใจง่ายแล้วก็สามารถที่จะ เป็นแบบอย่างที่ดีได้แอดมินมีความรู้สึกว่าน้องซูริเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลย มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคือเขา การวางตัวอะไรเขาก็ดี คือนางงามอ่ะบางครั้งใช่ป่ะแอดมินอันนี้แอดมินมีความรู้สึกอันนี้พูดตรงๆเลยนะ แอดมินจะมีความรู้สึกว่าบางครั้งอย่างแอนโทเนียหรือแอนชิลีอะไรอย่างเงี้ยบางทีไปถ่ายบิกินี่แอดมินว่า บางทีมันถ่ายแล้วเกินไปอ่ะมันเห็นขอบเห็นอะไรเหมือนเขาไม่อายกันเลยอ่ะแอดมินมีความรู้สึกแอดมินอาจจะหัวโบราณเองก็ได้แต่แอดมินมีความรู้สึกว่า อย่างน้องซูริอ่ะ การถ่ายวางตัวหรืออะไรเขาค่อนข้างดีอ่ะ ไม่รู้รู้สึกกันอย่างนั้นหรือเปล่าแต่อันนี้ จะเห็นอยู่สองคนน่ะในเวทีแม่ปุ้ยนะ ก็คือมีแอนชิลีกับแอนโทเนียที่แบบ ถ่ายพอบทจะถ่ายบิกินี่ทีไรแบบ คือเหมือนกับแบบว่าโอ้โหเว้าสูงเว้าอะไรแล้ว ให้เห็นกันจะจะเต็มเต็มแบบ ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าจะอายหรืออะไรแต่ แอดมินมีความรู้สึกว่าโอเคนี่มันยุคสมัยใหม่ก็จริงแต่อย่างน้อยการเป็นนางงามมันก็นิดนึงเนาะนิดนึงมีความรู้สึกว่าอย่างแอนนาเสือเขายังไม่กล้าถ่ายอะไรขนาดนั้นอะ คือความเป็นนางงามอะ มันต้องแบบ นิดนึงเนาะสักนิดนึงอะเก็บไว้สักนิดนึง แต่อย่างถ้าสมมุติว่าโอเคเป็นเวทีมิสแกรนด์เราก็รู้อยู่แล้วว่าเอกลักษณ์ของมิสแกรนด์ก็คือเป็นสาวเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะอะไรอย่างเงี้ย จะถ่ายเธออะไรอย่างนั้นก็ได้อย่างอิงฟ้าเขาก็ถ่ายเหมือนกันแบบเห็น แต่อย่าง นางงามคนอื่นๆของเวทีมิสแกรนด์เขาก็จะยังไม่กล้าถ่ายอะไรขนาดนั้น อันนี้เลยมีความรู้สึกว่าอย่างซูริอ่ะเขาแบบเขาโอเคเนาะเขาแบบ การวางตัวอะไรเขาแอดมินมีความรู้สึกเขาดูดีจังเลยอ่ะ เขาดูดีจังเลยอ่ะเขาเหมือนเขาเป็นแบบอย่างให้กับผู้หญิง สาวไทยได้อ่ะ แอดมินมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะเขา คนสุดท้ายที่แอดมินเห็นในลักษณะ แบบนี้นะก็คือมาริยา มาริยาแบบการพูดอะไรดูมีสติ ดูมีสติแล้วก็ไม่ เตลิดเปิดเปิงหรือว่า คือเขามีเสน่ห์ในลักษณะที่ว่าทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟังเขาพูดแล้วเรารู้สึกว่าเขาคือนางงามจริงๆอ่ะ เข้าใจใช่ป่ะเขาคือนางงามจริงๆไม่ใช่แค่จะมาหน้าเป็นสวยลาตินเดินสับเดินอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะ อันนี้จะรู้สึกว่า นอกจากซูริแล้วก็มีมาริยาที่แอดมินจะรู้สึกว่าฟังเขาแล้วโอเค นิโคลีนก็ได้อยู่เหมือนกันนิโคลีนก็ได้อยู่แต่ว่า อย่างคนอื่นๆนั้นมินจะรู้สึกว่า โอเคอาจจะประกวดนางงามแต่ถามว่า ความคาดหวังที่เข้าใกล้คำว่านางงามไหมบางคนก็ไม่ถึงนะ บางคนก็ไม่ถึง ความคาดหวังที่เข้าใกล้บรรทัดฐานของคำว่านางงามแอดมินว่าบางคนยังไม่ถึงนะ แอดมินดูในลักษณะ ทั้งชีวิตส่วนตัว ไม่ได้แค่อยู่บนเวทีนะดูแบบเหมือนกับการชีวิตส่วนตัวการออกมาพูดต่อสาธารณชนการอะไรอย่างเงี้ยมินว่าซูริเขาโอเคเลยโอเคเลย คลิปนี้ก็เลยเอามาให้ดูกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าการจะเป็นนางงามมันก็คือการเป็นต้นแบบที่ดีของสังคมนั่นแหละค่ะแล้วก็การพูดอะไรก็คือเหมือนกับสื่อสารให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาเข้าใจแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ในลักษณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะเป็นได้ให้กับเยาวชนยุคใหม่ของคนไทยว่า การจะเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งอ่ะมันเป็นได้นะอะไรอย่างเงี้ยการวางตัวการอะไรอย่างเงี้ยทำให้มันดูดีขึ้นมาได้ นะคะ คือถ้าโอปอไม่ได้มงอะไรเงี้ยแอดมินก็เชียร์ซูรีเลยนะรู้สึกว่าเขา เป็นคนพูดแล้วสวยขึ้นจริงๆแหละอันนี้ยอมรับเลยเป็นคนพูดแล้วสวยขึ้นนะคะจริงๆน่าจะมาประกวดนานแล้ว เนาะมีแต่คนบ่นเสียดายว่าแบบโอ๊ยทำไม หายรอนานขนาดนี้คนจะตัดสินใจมาประกวดแต่ว่ามันก็อย่างนั้นแหละทุกอย่างก็มี timing มีเวลาของมันอะเนาะ อ่ะโอเค อ่ะ ก็ลองแสดงความคิดเห็นมากันก็แล้วกันนะคะวันนี้มินขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ